เอารูปของสีลิต้ามาให้คุณหมอดูเนาะคุณหมอก็ยืดให้ ถ้าใครสนใจทำเลยเหอะไม่ต้องรอจริงๆ
ปังปุริเย่มากแม่ อยากปังก็ Are Beaute Clinic นะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นแก๊งสาวๆนะคะ มาจากชลบุรีเนาะมา follow นะคะ ของพวกเราเนี่ยทำจมูกเป็นเคสที่ใช้เทคนิค CERS เทคนิคก็คือยืดผนังแล้วก็รองปลายอ่ะเดี๋ยวให้ดูของแต่ละคนนะคะเริ่มที่อาร์มเนาะ
สวัสดีค่ะอาร์มี่นะคะ
ประมาณ
เรียงจมูกประมาณนี้ค่ะ
ของอาร์มกี่เดือนแล้วนะ
2 เดือนกว่าชอบค่ะ
ชอบเนาะ อันเดิมของอาร์มเป็นยังไงนะ
แบบตรงๆทื่อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอ
ทำอันนี้ก็น่าเฉียวขึ้นเนาะอ่ะไหนของน้องฝ้ายมั่ง
ใช่
สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ ของฝ้ายก็ทรงประมาณนี้ ชอบมาก
ของฝ้ายสวยเนาะโด่งมากค่ะ
ใช่หน้าเปลี่ยนมาก
ปังปุริเย่มากแม่
ทีนี้มาถึงเคสของย่าบ้างนะคะ คือเดิมเนี่ยย่าเป็นคนที่จมูกสั้นมาก เอารูปของสีลิต้ามาให้คุณหมอดูเนาะ คุณหมอก็ยืดให้ ก็สวยได้ดั่งใจ แล้วก็หยดน้ำอย่างที่อยากได้
เต็มนะคะ
อันนี้คือหน้าไม่ได้แต่งก็คือรอดแล้วอะ ก็แนะนำนะคะ แล้วก็บอกตรงว่าปกติราคาทำศัลยกรรมที่เป็นงานแก้จมูกเนี่ย 4-5 หมื่นอัพ แต่ที่นี่คือแบบราคาดีมาก อ่ะไหนมาดูของน้องกิ๊กบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กกิ๊กค่ะ ก็จะเป็นแบบ
ของกิ๊กก็ปังมากเนาะ
อืม
กิ๊กน่าจะเป็นเคส
ลูกครึ่งมาก
ใช
แรกๆกิ๊กน่าจะเป็นเคส
่
คนแรกๆเลยนะ
แรกๆที่มาทำเนาะในแก๊งเรา
คนแรกใช่พาแล้วก็พาทุกคนมาทำ
แล้วแบบปังมากก็เลยแบบมากันทั้งแก๊งเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ Are Beaute Clinic เนาะ ถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่ก็แนะนำว่าให้รีบมานะคะ เพราะว่าเดือนนี้เขามีโปรอยู่
ตอนนี้ทำใหม่ 18,000ค่ะ แล้วก็แก้อยู่ที่ 28,000ค่ะ
ราคาโคตรดีเนาะ ฝากไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะ